พ่อตามาถึงห้องนะที่ท้องกว้างใหญ่ นางศิลาเครื่องโล่งนางสิป่งเครื่องไว้ เก็บหมากบัวไปฝากกันเด้ หมากบัวอันนี้กะเพิ่นกะงามหลาย เพิ่นเอิ้นว่าบัวหลวงกวางใหญ่ สีเพิ่นแล้วก็มีสีขาว สีขาวพล้าวสวัย นี่นะเพื่อน อ่าเราถางหญ้าเราก็ออกเอ็กเซนหน่อยนะ เกสรบัวเพื่อน เห็นไหมคะ เกสรบัวเหลืองๆอ่ะ เอาไปตาก ตากแดดให้แห้งแล้วมาชงเป็นน้ำชาดื่ม โอ้ยหอมแท้ เป็นยาสมุนไพรบำรุงหัวใจดีนักแลหัวใจชุ่มชื่นไม่อ่อนไหว <laughs> ไม่อ่อนไหวถ้าเราได้กิน ชาเกสรบัว นะเพื่อนจ๋า เบิ่งบัดที่นี่เพื่อน หลังจากหาทาลงได้แล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งว่าหน่วยใด พอเอาแล้ว อันนี้พอเอาแล้วเพื่อน อันนี้หวานหวาน หวานหวานสาวซ้ำน้อยเนี่ย หน่วยนี่สาวซ้ำน้อยเด้อเพื่อน สาวซ้ำน้อยหวานหวาน แต่ที่นี่ หน่วยนี้เป็นไง โอ้ยหน่วยนี้เต็มเลยเนี่ย อันนี้สาวซ้ำใหญ่ มาเด้อสาวซ้ำเล็กมาเด้อเด็กซ้ำน้อยมาลอยลองมาเก็บบัว อันนี้สาวซ้ำใหญ่เพื่อน อันนี้นะ สาวซ้ำใหญ่ อันนี้ก็สาวซ้ำใหญ่เพื่อน เอาอันประเภทรักแรกแย้มไปไหนล่ะรักแรกแย้มอ่ะ สาวเล็กๆไหม เพราะปาลีรัตปาลีรัตนี่ก็เป็นแบบสาวแก่แล้วเนาะ สาวแก่แล้ว ก็หาแบบ อ่อนๆนะ เพราะว่าฟันไม่ค่อยเหมาะนี่ไงคะ อันนี้ รักแรกแย้มเนี่ยรักแรกแย้มอ่อนๆอ่อนๆนะ <laughs> อันนี้แก่ไปหน่อยนะ <laughs> วัวแก่ก็ชอบกินหญ้าอ่อนนะเพื่อนนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยอโหสิอโหสิ เก็บบัวก่อนนะ